สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ ครูปูก็มาวาดรูปกันต่อนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ อืม เมื่อวานไม่ได้อัปโหลดคลิปลงนะคะ พอดีติดธุระนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ วันนี้ครูก็มี เอ่อ เวลาที่จะมาทำคลิปให้ดูกันต่อนะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ มีฝนตกอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวนะคะ เดี๋ยวร้อนนะคะ ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพ กันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แบบ เข้ามารับชมรับฟังนะคะ วันนี้ครูก็จะมาวาดต่อให้เสร็จนะคะ เรามาเริ่มวาดกันที่ เอ่อ ถุง ถุงมือนะคะ ถุงมือสีดำนะคะ เราจะใช้ พู่กันเบอร์ใหญ่หน่อยนะคะ ระบายนะคะ ระบายสีดำนะคะ ใช้พู่กัน เบอร์ใหญ่นะคะ ระบายสีดำนะคะ เดี๋ยวนะคะ ครูปูไม่ได้เตรียมพู่กันทุกครั้งนะคะ ขออภัยค่ะ เลือกพู่กันนะคะ เสี่ยง เสี่ยงทายพู่กันนะคะ อันไหนเธอจะได้ เอ่อ ออกมานะคะ ออกมาใช้งานนะคะ <laughs> เอาละค่ะ ก็มาดูกันนะคะ วันนี้ครูปูก็ เอ่อ ระบายแบบ อย่างแบบสบายๆนะคะ ระบายสีแบบสบายๆ ก็จะ ไม่ เอ่อ ใช้สมาธิมากเท่าไหร่นะคะ ช่วง นี้นะคะ เราก็ระบาย พื้น ด้วยสีดำนะคะ เบาๆนะคะ โดยใช้ สี สีถุงมือเขาสีดำนะคะ ก็ระบาย สีดำไปนะคะ พู่กัน พู่กันนี้ของเซไกนะคะ ครูปูซื้อมาเป็นชุดนะคะ ก็ ขนแปรงก็ดีมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ บางที ของราคาไม่สูงมาก แต่ว่าถ้าเราเลือกถูกนะคะ ก็โชคดีไปเลยนะคะ อันนี้นะคะ รุ่นนี้ของเซไกรู้สึกว่าฝีแปรง ระบายได้เรียบเนียนมากเลยนะคะ เออ วันนี้ครูปุ๊กก็มีเรื่องมาเล่านะคะ เป็นข้อคิด สะกิดใจนะคะ คือ อ่ะ เริ่มต้นเล่าก็ คือเรื่องที่จะเล่าวันนี้นะคะ ก็เป็นข้อคิดนะคะที่ บางทีเราค้นหาคำตอบอะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะมักจะได้รับจากหนังสือเนื้อเพลง หรือว่าหนังที่เราดูนะคะ ครูก็จะเป็นอย่างนี้บ่อยๆ ใครเป็นแบบนี้บ้างนะคะ คือเดี๋ยวครูเล่าผู้ชมของครูปูก่อน อ้าว จากเรื่องนู้นไปเรื่องนี้เฉยนะคะ คือ ก็ผู้ชมใน YouTube ของครูปูอายุประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า นะคะ เป็นจำนวนที่เยอะที่สุดนะคะ ที่เข้ามา ชมช่องของครูปูนะคะ ครูปูก็เปิดไปดูที่หน้าช่องถึงได้รู้นะคะว่ามีผู้ชมอายุ ยี่สิบสี่ แล้วก็เป็น ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า แล้วก็เป็นคนไทยเยอะ ที่สุดเลยนะคะ อืม คือผู้ชมคนไทยเพราะเราใช้ภาษาไทยมั้งคะ ปกติครูปู ใช้แพลตฟอร์มอื่นนะคะ ครูก็จะไม่ค่อยได้ เอ่อ ใช้กับคนไทยมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า แต่มา YouTube นี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่ครู ให้แบบว่ามาแบ่งปันความรู้โดยใช้ภาษา แม่ของเรานี่แหละนะคะ ภาษาไทยของเรานี่แหละค่ะ ในการสื่อสารนะคะ ก็คนไทยก็จะได้รับประโยชน์ เต็มที่เลยทีเดียวนะคะ ที่ครู ได้มาทำช่องนะคะ ครูปูคิดว่าจะได้ แบ่งปันความรู้นะคะ ให้กับทุกคนนะคะ นี่นะคะ ครูก็ระบาย สี ดำนะคะ ให้ทั่วไปก่อนนะคะ แล้วเราเดี๋ยวค่อยมาตัดเส้น ก็ที่ครูอ่ามาเข้าต่อกันนะคะ มาเข้าตรงที่ว่าข้อคิดนะคะ ที่เราได้จากหนังนะคะ บางทีเราต้องการคำตอบนะ เอ่อ เรื่องนี้เรื่องนี้นะคะ เราก็จะไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ เคยเป็นแบบนี้ไหมคะ ใครเคยเป็นแบบนี้บ้างนะคะ คือแบบว่าเราก็จะได้รับคำตอบจากหนังสือเล่มนั้นนะคะ แต่ครูปูเคยดูหนังนะคะ ครูปูชอบประโยคนึงนะคะ เอ่อ คำพูดของตัว ตัวละคร ตัว นักแสดงอะนะคะ ที่เขาพูด พอดีพระเอกนะคะ กำลังจะ เอ่อ ติดคุกนะคะ เรื่องอะไรจำไม่ได้นะคะ แต่ว่าชอบประโยคนึงนะคะ ที่เขาบอกว่า เขาพูดกับพระเอกนะคะ พระเอกก็จะต้องไปทำงานช่วยเหลือเขานะ เขาก็พูดกับพระเอกว่า ผมรู้ว่าคุณเก่งเรื่องตัวเลข คนเราควรมีทักษะติดตัว นะคะ ครูชอบตรงนี้มากเลยนะคะ แต่ตัวครูปูเองไม่เก่งเรื่องตัวเลขนะคะ เรียนเลขก็ <laughs> ตกเลข <laughs> ต้องบอกว่า <coughs> ขออภัยค่ะ คือไม่ไม่ถนัดเรื่องตัวเลขเลยนะคะ <coughs> มาทางภาษาศิลปะอะไรแบบนี้น่าจะถนัดกว่านะคะ ก็เลยคือพอเราเราฟังประโยคที่เขาพูดกับพระเอกใช่ไหมคะ ผมรู้ว่าคุณเก่งเรื่องตัวเลข คนเราควรมีทักษะติดตัว ครูชอบประโยคที่ว่าคนเราควรมีทักษะติดตัวนี่แหละค่ะ มันโดนใจนะคะว่า อืม การมีทักษะติดตัวนี่มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งเหมือนกันนะคะ ดังนั้นการที่เราจะมีทักษะอะไรติดตัวอาจจะเป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพรแสวงที่เราสามารถฝึกฝนจนเกิดความเชี่ยวชาญในด้านนั้นนะคะ ครูก็เลยคิดว่า เออ ทุกคนนะคะสามารถมีทักษะนะคะในด้านที่เราถนัดได้นะคะ อย่างครูปูชอบวาดรูปใช่ไหมคะ ครูปูก็จะมาฝึกเส้นนะคะ ฝึกเส้นให้แบบพลิ้วไหวสวยงามนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เรามีความสุขนะคะในสิ่งที่เราทำได้นะคะ ลองค้นหานะคะ แล้วก็ฝึกทักษะนะคะ ให้เกิดขึ้นกับตัวเอง อันนี้ก็ได้ความ เอ่อ ประโยคนะคะ ที่โดนใจนะคะ จากหนังเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ครูได้ดูนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นข้อคิดหรือว่าเป็นประโยชน์นะคะ ให้ทุกคนได้ลองนำไปใช้กันนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรลองหาหนังสือมาอ่านนะคะ ลองหาหนังมาดูนะคะ บางทีเราอาจจะได้ เอ่อ ข้อคิดจากประโยคนั้นนะคะ หรือว่าได้คำตอบจากสิ่งที่เรากำลังหาอยู่พอดีเลยนะคะ อันนี้นะคะครูก็วาดถุงมือของเธอนะคะ ให้ดูกันด้วยนะคะ แล้วก็พูดเล่าประสบการณ์นะคะ ให้ทุกคนฟังด้วยนะคะ เผื่อจะมีประโยชน์นะคะ สำหรับบางคนทุกที่เข้ามาฟังนะคะ อืม ก็อย่าง อย่างที่อะไรนะ ท่านสุนทรภู่ได้กล่าวไว้ว่าอะไรนะ เก่ง เอ่อ ขออะไรนะ ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลน่ะนะคะ ใครจำได้นะคะ ครูคุณนึกไม่ออก <laughs> จะมาพูดได้ไงเนี่ย ทุกครั้งเลยนะคะ ขอไป <laughs> อะไรนะ เก่งอะไรก็เก่ง แต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลอะไรแบบนี้นะคะ ครูนั่นแหละค่ะ ก็คือ เราก็จะต้อง ลอง หาค้นหาตัวเองกันนะคะ ว่าเราชอบอะไรนะคะ แล้วก็ฝึกฝนให้เกิดความชำนาญในสิ่งนั้นนะคะ มันจะมีประโยชน์กับเราแน่นอน ครูเชื่อมั่นว่าอย่างนั้นนะคะ ถ้าเราฝึกฝนจนเกิดทักษะ ความชำนาญเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นนะคะ ก็วันนี้ครูก็วาดให้ดูนะคะ เป็นถุงมือนะคะ ถุงมือสีดำนะคะ ลงสีดำอ่อนไปก่อนนะคะ แล้วก็ เราค่อยมาลง แสงเงานะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะครูปูเล่าเล่าเรื่องรู้เรื่องบ้างไหม <laughs> บางทีก็ โอ๊ย คือ อย่างหนึ่งนะคะ ที่ครูปู อยากจะพูดเลยว่า คือ ให้เราทำ อะไรทั้งๆที่เรายังไม่พร้อมนะคะ ทำทั้งที่ยังกลัวๆ ครูปูชอบประโยคนี้มากเลยนะคะ ทำให้ครูปูได้กล้าที่จะลงมือทำนะคะ ในสิ่งที่เรากลัวนะคะ แล้วในสิ่งที่เรายังไม่พร้อมนะคะ เราก็กล้าที่จะลงมือทำนะคะ ครูก็ อยากให้ทุกคนนะคะ ลอง ทำนะคะ ลอง ลงมือทำนะคะ ทั้งๆที่ยังกลัวๆนะคะ อย่างมาทำช่อง YouTube เนี่ย ครูปูก็กลัวว่าเฮ้ย เราจะพูดไม่ได้ เราพูดไม่ค่อยเก่ง นะคะ แล้วก็ ตัดต่ออะไรก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องเรียนรู้กันไปนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ตัดต่อเลยนะคะ ต้องขออภัย <laughs> ยังไม่ได้พัฒนาเลยนะคะ ทำไปนะคะ เท่าที่เราทำได้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาขึ้นนะคะ นี่ครูกล้าที่จะพูดนะคะ แม้จะพูดแบบไม่ค่อย รู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ ก็กล้าที่จะสื่อสารถ่ายทอดนะคะ ความรู้นะคะ ที่ตัวเองมีนะคะ มาแบ่งปันความรู้ให้กับทุกคนนะคะ หวังว่าจะได้รับประโยชน์นะคะ จากสิ่งที่ครูปูได้นำเสนอนะคะ ไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะ การฝึกเส้นนะคะ อยากให้ทุกคนลองฝึกเส้นแบบนี้ดูนะคะ แล้วเราจะรู้สึกสนุกกับการวาดรูปมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะเรามา วาดเข็มขัดกันต่อนะคะ เดี๋ยวครูปูระบายตรงสีฟ้าตรงนี้หน่อยนะคะ ช่วงนี้นะคะที่คลิปที่แล้วที่เรา ระบายไว้นะคะ ตรงนี้ก็เน้นนะคะ เน้นช่วงอกนะคะ เน้นใต้อกนะคะ ให้เข้มขึ้นนะคะ วันนี้เรามาระบายชุดกันนะคะ ระบายชุดให้เสร็จออกมานะคะ สวยงามตรงนี้เน้นหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็น รอยคัตติ้งตะเข็บนะคะ เราก็จะเน้นผลักน้ำหนักขึ้นมานะคะ ให้ดูว่ามีการตัดต่อนะคะ เราก็จะ ระบายสีน้ำนะคะ เน้นเข้มข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ขาวข้างหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะทำให้น้ำหนักนะคะ คือ คือจะทำให้เห็นเส้นคัตติ้งชัดเจนนะคะ ตรงนี้นะคะ คัตติ้งก็คือการตัดต่อนั่นเองนะคะ อืม ต่อไปครูจะมาวาด เข็มขัดนะคะ เข็มขัดเป็นสีดำนะคะ เข็มขัดสีดำนะคะ แล้วก็จะมา ระบาย ใช้พู่กันปลายแหลมนะคะ ช่วยได้เลยนะคะ ในการ ซอกซอนนะคะ เหมือนกับการแปรงฟันเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะก็ ระบายเข็มขัดนะคะ เป็นสีดำนะคะ ก็ครูปูก็ เล่าเรื่อง ข้อคิด นะคะ ในการ <coughs> หาคำตอบนะคะ หาคำตอบบางทีที่บอกว่าหาคำตอบจากหนังสือ เนื้อเพลง หรือว่าหนังนะคะ ให้ข้อคิดกับเรานะคะ เราก็ลอง หาหนังสือมาอ่านนะคะ หนังสือก็สามารถให้ข้อคิดกับเราดีๆมากๆเลยนะคะ หนังสือเนี่ย ครูปูไม่ถึงกับเป็นหนอนหนังสือนะคะ เลือกอ่านเหมือนกันนะคะ เล่มที่เราไม่ได้อ่านทุกประเภทนะคะ แต่ว่าที่ชอบดูที่สุดก็คือหนังสือแฟชั่นนะคะ ทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจนะคะ เพราะว่ารูปในหนังสือสวยสวยนะคะ ครูชอบดูรูปนะคะ ก็ทำให้เราเกิดการ อยากวาดนะคะ อยากวาดรูปขึ้นมาเลยนะคะ เพราะว่าเราเห็นภาพ สิ่งตีพิมพ์เนี่ย มันมีสีสันสดใสสวยงามนะคะ เออ พอเรามาวาดสีน้ำฝึกสีน้ำเนี่ย ก็ทำให้เรา เกิดแรงบันดาลใจนะคะ ในการเลือกรูปนะคะ แต่ละรูปนะคะ มาวาดแล้วก็ เออสื่อ ถ่ายทอดออกมานะคะ เป็นงานศิลปะนะคะ จริงๆแล้วครูก็ไม่ได้ คิดสร้างสรรค์อะไรนะคะ เพราะว่าเราวาดเหมือนเขาเลยนะคะในหนังสือนะคะ แต่จะไม่เหมือนทีเดียวนะคะ ครูปูก็อาจจะแบบมีการ ศัลยกรรมบ้างนะคะ ถ้าเกิดหน้าเปลี่ยนหน้าของเขาบ้างนะคะ แล้วแต่นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็แล้วแต่รูปด้วยนะคะ ถ้าว่า รูป โอเคสมบูรณ์แบบนะคะ เราก็วาดตามแบบนะคะ แต่ถ้ารูปไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ ที่เรานำมาเป็นต้นแบบ เราก็สามารถตกแต่งดัดแปลงได้นะคะ นี่ก็เป็นไอเดียสร้างสรรค์อีกแบบหนึ่งนะคะ เราไม่จำเป็นต้องวาดให้เหมือนมากนะคะ เราอาจจะดัดแปลงได้นะคะ โอเคค่ะ เราก็ได้ถุงมือแล้วนะคะ แล้วก็เข็มขัดสีดำนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ มา วาดเส้นผมกันต่อนิดนึงนะคะ เดี๋ยวครูก็มาวาดให้ดูก็ ไม่ยาวมากนะคะ คลิปนี้นะคะ เพราะว่า ครูได้วาดออกมาจากข้างนอกแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาใส่ รายละเอียดของผมนะคะ ที่เราใช้สีดำนะคะ นี่นะคะเราก็ใช้ สีดำ นะคะ แล้วก็ ดำผสม น้ำตาลหน่อยๆนะคะ ตรงนี้เราก็ตัดเส้นนะคะ ที่เป็น ใช้ พู่กันนะคะ จุ่ม ตวัดพู่กันนะคะ ให้เป็น เส้น เส้นผมลงมานะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็ ระบาย เส้นผมลงมานะคะ เน้นมุมปากขึ้นมานิดนึงนะคะ ตรงนี้ช่วงใต้รักแร้ก็เน้นเงานะคะ ให้เข้มขึ้นมานะคะ อืม โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พอจะทำกันได้ไหมคะ ครูปุ๊กก็มาวาดให้ดูเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจนะคะ ในการที่ทุกคนจะลุกขึ้นมาวาดรูปกันนะคะ ด้วยสีน้ำนะคะ อยากให้ทุกคนลองไปฝึกวาดกันดูนะคะ จะได้ เอ่อ มีจิตจดจ่อนะคะ กับสิ่งที่เราชอบนะคะ ก็ทำให้เราเกิดสมาธินะคะ นี่นะคะครูก็เน้นช่วงจมูกขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็เน้นด้วยสีน้ำตาลเข้มนะคะ ตรงนี้ก็ปาดหน่อยนะคะ โอเคนะคะ ครูวาดให้ดูเพียงเท่านี้ละค่ะนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ครูก็ระบายให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าสวัสดีค่ะ